สวัสดีครับวันนี้เรา มาพบกับ คูโบต้าซิ่ง Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ รุ่น ซีรีส์ M นะครับผมตัวนี้เป็น M8808 นะครับเป็นตัวซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับ หน้าตาหล่อเหลาเอาการนะครับ วันนี้ส่วนตัวนี้นะครับ มีคนจองแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้จัดส่งพรุ่งนี้นะครับ เป็นไงครับรุ่น M88 นะครับ ซีรีส์ M ครับรุ่นใหม่นะครับ หน้าตาหล่อเหลาเอาการนะครับ ตัวนี้คันใหญ่ครับคันใหญ่ ตัวสูงครับตัวนี้ M88 ครับมีเบียดถ่วงล้อให้ด้วยครับ เบียดถ่วงล้อติดมากับตัวรถเลยนะครับ นี่ครับซีรีส์ M ครับ M8808 ครับผมของคูโบต้าจากเกษตรยนต์นะครับวันนี้สนใจสอบถามได้ครับ